ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง เด็กหญิงแตงโมเป็นเด็กวัยรุ่นหน้าตาน่ารักเหมาะสมกับวัย
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมนะคะเฮ้ยน่ารักอะ
แต่เธอมักจะใช้คำไทยผิดเสมอ ทั้งพูดผิด เขียนผิด อ่านผิด และเธอก็ไม่ยอมฟังใครเตือน หนำซ้ำยังตะคอกว่า
จะใช้ถูกใช้ผิดแล้วมันทำไมหรอ มันไม่มีผลอะไรกับชีวิตฉันหรอก
หนึ่งเดือนต่อมา แตงโมใช้คำผิดมากขึ้น ทำให้คนอื่นฟังแตงโมไม่รู้เรื่อง แต่เธอก็ไม่ได้สนใจในคำพูดของคนอื่นเลย
จะทำไมอะก็ฉันสวย ฉันผิดตรงไหนอะฉันจะพูดอะไรแล้วมันทำไมหรอ
ถ้าจะใช้คำผิดขนาดนี้อะนะ
อนุรักษ์ภาษาไทยด้วยสิ
พูดอะไรอะไม่รู้เรื่องเลยอะ
เขียนภาษาอะไรอะ
อย่าใช้ภาษาแบบนี้เลยนะ เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน เธอไม่ได้นำคำพูดของคนอื่นมาคิดเลย
เฮ้ย ฉันไม่อยากจะแคร์เท่าไหร่พอดีสวยนะ อ่านหนังสือดีกว่า พรุ่งนี้จะสอบนี่นา
เธอตั้งใจอ่านหนังสือและมั่นใจว่าเธอต้องได้คะแนนเต็มอย่างแน่นอน
เฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้นะ ฉันได้เต็มแน่ๆ ถ้าไม่ได้เต็มอย่าเรียกฉันว่าแตงโม เต็มเต็มเต็มแน่ค่ะ
วันรุ่งขึ้น ก็ ก็ ณ ห้องสอบที่หนึ่ง ตืด หมดเวลาทำข้อสอบวิชาภาษาไทย เธอเดินออกมาจากห้องสอบด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เธอมั่นใจว่าข้อสอบที่เธอทำไป เธอทำได้หมดเลยทุกข้อ
เฮ้ย คือมั่นใจมาก เต็มแน่นอนอะถ้าไม่ไม่เต็มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ทำไมมันง่ายอย่างนี้นะคะ
วันประกาศผลสอบ เฮ้ย แกไปดูดีกว่าเลยตรงนั้นน่ะตรงบอร์ดนั้นน่ะแน่เลยอ่ะ
เออแม่ เออไปดูดีกว่าประกาศผลสอบอะ ไม่นะ ฉันต้องได้คะแนนมากกว่านี้อะ
เธอตกใจกับคะแนนสอบวิชาภาษาไทยของเธอมาก เพราะเธอได้คะแนนศูนย์คะแนน เมื่อเธอเห็นคะแนน เธอจึงรีบวิ่งไปหาอาจารย์
เป็นไปไม่ได้ ทำไมฉันถึงได้ศูนย์คะแนน ฉันต้องถามอาจารย์แบบนี้ อาจารย์คะ ทำไมหนูถึงได้คะแนนน้อยคะ ช่วยตรวจให้หนูใหม่หน่อยได้ไหมคะ หนูอยากรู้ว่าหนูผิดพลาดอะไรค่ะ
อ๋อ แตงโมนี่เอง ไหนครูดูหน่อยสิ ที่เธอได้คะแนนน้อยเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเธอใช้คำไทยที่ผิดนะ
ไม่จริงหรอกค่ะ จะใช้ไง ความหมายของคำก็เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
ถ้าเธอจะคิดอย่างนั้นก็ตามใจเธอแล้วกันนะ เธอก็ลองกลับไปคิดดูดีๆแล้วกัน ระหว่างที่ครูกำลังหันหลังเดินกลับไป เธอจึงเรียกครูแล้วพูดว่า
คือสิ่งที่อาจารย์พูดก็ถูกนะคะ ตั้งแต่หนูใช้ภาษาไทยผิดๆมา หนูรู้สึกว่าไม่มีใครอยากจะคุยกับหนูเลย อาจารย์ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ เอาอย่างนี้ไหม ทุกวันตอนเย็นต่อจากนี้ เธอจะต้องมาเขียนอ่านคำไทยกับครู เข้าใจไหม
ค่ะ หนูจะพยายามแก้ไขตัวเองให้ได้นะคะ
นับตั้งแต่วันนั้น เธอก็มาเขียนอ่านคำไทยกับครูทุกวัน
ทำไม อ๋อ เขียนงี้เหรอเนี่ย กงสุลต้องใช้สอเสือ ตาย กรณี นึกว่าอ่านว่ากรณีซะอีก ซอมมาซ่อ อ๋อ
เมื่อคุณครูเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นของแตงโม ครูจึงเอ่ยปากชมเธอ ดีมากจ้ะ พยายามต่อไปนะแตงโม
ขอบคุณคุณครูมากนะคะ ถ้าไม่ได้คุณครูหนูคงใช้ภาษาไทยผิดไปตลอด
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ หนูรู้ไหม ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทย ถ้าเด็กวัยรุ่นอย่างเธอไม่อนุรักษ์ไว้ แล้วใครจะทำล่ะจ๊ะ ตั้งแต่เธอเปลี่ยนการใช้ภาษาของเธอ ก็ทำให้เพื่อนๆกลับมาคุยกับเธออีกครั้ง และเธอก็ได้แนะนำเพื่อนๆว่า
นี่พวกนาย อย่าลืมใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะ อย่าทำผิดพลาดเหมือนฉัน ภาษาไทยเป็นสิ่งที่สำคัญ พวกเราจะละเลยมันไม่ได้นะ
เพื่อนๆและแตงโม ช่วยกันรณรงค์ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในวันข้างหน้า จากนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรอนุรักษ์ภาษาไทยไว้ เพราะภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของเรา